สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็น ไฮเอสหลังคาสูงนะฮะปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด นะฮะก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะสำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งานใช้รับนักเรียนใช้ทำรถบ้านก็เหมาะเลยคันนี้นะฮะใช้กิจของสงฆ์นะฮะ ก็ไม่คันนี้ไม่แน่ใจเขาไม่ส่งมามาให้ผมมาวิ่งเท่าไหร่ เครื่องเกียร์ดีนะฮะการันตีช่วงล่างเลยนะฮะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผมซื้อสดเราก็ลดกันได้อีกนะฮะซื้อผ่อนไม่แน่ใจว่าจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่นะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะฮะรถตู้รถบ้านฝากขายเข้ามากันเรื่อยๆเลย นะฮะก็ พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ